นี่คือการนั่งบานาน่าโบ๊ทจากพัทยาไปเกาะล้านครั้งแรกในชีวิต แม็กแบกทีมาเยอะนะคะ วันนี้พี่เขาเลยแบกแม็กนะคะ อย่าเดินอย่าคว้างนะ
เอาอีกแล้วฉวยโอกาสจับมือกันอีกแล้ว
พัดบอกว่าไม่อยากใช้
มันปีนขึ้นบานาน่าโบ๊ทไม่ถนัด
อาจารย์นะอัดวิดีโออยู่นะครับคุณจะมาเรื่องมากไม่ได้นะครับตัดผมที่ไหนมา
คือแบบเดินผ่านร้านป้าเว้ยแล้วป้าบอกไอ้หนุ่มผมยาวแล้วนะเหมือนเงาะป่าเลยนะป้าว่าต้องตัดผมหน่อยอ่ะช่วงโควิดพอดีป้าไม่มีลูกค้าเรียบร้อยได้ครับเท่าไหร่ป้าโอ้ยไม่แพงเข้าไปตัด10 นาทีเสร็จแม่งไถปืดปืดคือง่ายๆเลยป้าใช้เบอร์4ไถทั้งหัว
เออ
แล้วก็ใช้เบอร์1ไถข้างๆแบบแต่งให้มันเรียบปึ๊บปึ๊บ80 บาทหนวดเต็มเลยป้าบอกเอ้ยป้าว่าไม่หล่อป้าบอกว่าหนุ่มเป็นคนหล่อนะ
เออ
แบบหัวทรงตัดสกีทรงนี้แล้วดูดี
เออ
ป้า
เฮ้ยอีดอก
เดี๋ยว ไอ้ที่เรื่องจริงป้าบอกเฮ้ยเดี๋ยวไถหนวดให้หน่อย
เออ
ก็เอาเบอร์ 0.5 ปาดปาดปาดเฮ้ยหนุ่มทรงได้แล้วเนี่ยแล้วก็จบ
ร่าเริงจังเลย สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราพามาเที่ยวพัทยา
ทันทัน
จบแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ทันทัน บายบาย
บาย สวัสดีอีกรอบค่ะและนี่คือการเที่ยวพัทยา EP 2
พอ EP 1จบไปแล้ว
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
บายบายครับ เพื่ออะไรวะ
วันนี้เรามาเที่ยวพัทยาแบบที่ไม่เคยเที่ยวมาก่อนเลยค่ะ
ตื่นเต้นมาก
นั่นน่ะเห็นบานาน่าโบ๊ทนั่นไหม วันนี้ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
คือตั้งแต่แบบทำคลิปมาคลิปนี้ตื่นเต้นที่สุด พูดจริงๆคือถ้าทุกคนรู้ว่าเราทำอะไรเขารู้อยู่แล้วแหละเขาต้องเห็นใน thumbnail
เขาเห็นปกแล้วล่ะ
เขาต้องเห็นในปกแล้วแหละว่าทำไม
คือเราเห็นฝรั่งหลายคนน่ะมาลองทำ
อาจจะยกเลิก ใช่
คือการนั่งแบบบานาน่าโบ๊ทข้ามเกาะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรที่ฝรั่งชอบทำกันที่พัทยา ก็คือไปเที่ยวพัทยาใต้กันดีกว่าค่ะไป
ไปครับ ไม่ได้เรื่อง
อันนั้นยืนทำอะไรไกลๆนั่นน่ะ
นี่กล้องหลัก
โอ้โห งอนนี้ไปกล้องหลัก อันนั้นหันไป insert เลย ก็คือคอนเทนต์หลักนะของวันนี้ก็คือว่าจะลองนั่งบานาน่าโบ๊ทไปที่เกาะล้าน ดูว่าพี่เขาจะพาเราล้มกี่ที เราจะเอาชีวิตรอดไหม
รู้ต้องอ้วกแน่เลย
ตอนนี้กูอิ่มมาก
ไม่แต่ว่าถ้าเราตกกลางทะเลสัก5 ครั้งแล้วเราจะขึ้นไหวปะวะ
เอาแค่2 ครั้งกูก็ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้กูขอทากันแดดก่อนอีดอก แดดแรงมาก ทาให้หน่อยสิ
อุ้ยหอมมากเลยอะ ต้องทางไหนปะ
กูว่าหูคนมากมึง และอะไรขนาดนั้นเล่า
ก็ครีมกันแดดไง
กูก็ว่าทำไมเวลากูออกกองหน้ากูดำทาไม่ถูก
มึงทำไม่เป็นมึงทำไม่ถูกวิธี
กูทาบาง
มึงทำไม่ถูกวิธี
ปะ
ไม่ได้เดี๋ยวก็เปียกน้ำ
พร้อมไหมพร้อมพี่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะถ้าขับแบบไม่คว่ำอ่ะ ครึ่งชั่วโมงก็ถึงเขาพาลัดไปแต่ว่าถ้าจะต้องคว่ำเนี่ยสักชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึง
อยู่งี้ชั่วโมงเหรอ
นี่คือการนั่งบานาน่าโบ๊ทจากพัทยาไปเกาะล้านครั้งแรกในชีวิต
ไม่มีใครเขาทำกันหรอก
กูไม่ทำแล้วใครนั่งไหน จะไม่ทันไปเลย
พี่ไม่ไปแล้วกลับดีกว่า
มานี่ขนาดน้ำตื้นๆนะมึงไปค่ะทุกคน โอ้ มา หนึ่งสองอ่ะแล้วมึงขึ้นฝั่งเดียวกับกูทำไม มึง
กูไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย
พี่เขาบอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงถึงแต่ถ้ารวมอีกขึ้นตรงเนี้ย2 ชั่วโมงแล้วอะ
ได้
ก่อไว้นะ อ้าว เบาๆนะ มา แรง เบาๆนะอย่าล้มแรงอย่าแรง
เราปิดบล็อกก่อน
รอสปีดบอลกันรอสปีดบอลกัน
รอปิดบล็อกก่อนรอปิดบล็อกก่อน รอปิดบล็อกก่อนรอปิดบล็อกก่อนแป๊บนึงรอเรือนี้ก่อน โอ้ยเหี้ย โอ้ย
พี่ตื่นเต้นจังเลยนี่คือกี่เมตรอะ500 เมตรเองมั้ง อ๋อ ไม่รู้อ่ะ
คุณพี่กี่กิโลอะไปถึงเกาะครับ ฮะ
อ้วกกูจะแตกแล้วว่ะ
พี่อย่าเพิ่งนะผมยืดเส้นยืดสายก่อน ตะกี้ตึงเลย
คุณพี่จะทำความหรือเปล่าอย่าเพิ่งบ้า
อย่าเพิ่งดึงพี่ก๊อฟแก๊ปอย่าเพิ่งดึงใจเย็นๆผมยืดเส้นก่อน
ว้า
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไปหลังทำไม มึงแล้วคนขับอ่ะชอบพี่แกล้งอ่ะไม่จ่ายเงินนะเอาเราไม่จ่ายเงินนะ ไม่จ่ายเงินนะ
เฮ้ย ตีกูเตะหัวให้ทัดเลย
ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ตอนขึ้นอะกูมาทำอะไรอ่ะ เอาใจช่วยด้วยนะคะกับการขึ้นในน้ำลึกครั้งแรกของเราขึ้นยังไงอ่ะ
ใช่ไหมแม็กไม่เปิดเหรอ อ่ะเดี๋ยวกูขอให้ก่อน
อีบางขึ้นไปก่อนแล้วประเด็นคือผู้ชายสองคนขึ้นก่อนให้กระเทยเป็นคนโหนค้ำไว้อะอีบางมึงนั่งหันหน้าไปทางนู้น
กูขึ้นไม่ได้ เฮ้ยไอ้แม็กอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
มึงดึงไว้สิแม็กกูจะขึ้น
มันติดชูชีพของกูขึ้นไม่ได้อะ
ได้ขึ้นได้เบาเบานะเบานะเบา มา มา เก่งมาก สู้ๆแม็กแม็กแม็กสู้ๆมึงมานี่ค่ะฉันจะไปนั่งกับเขาค่ะมานี่ค่ะมึงมานี่ค่ะ
จับดิ
เร็ว
1 2 3พี่ค่อยๆนะ ไปค่ะ โอ้ เบาเบาเบาขับแรงไม่จ่ายเงินขับแรงไม่จ่ายเงินให้นะ โอ้เบา โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ทุกคนผมไม่ถึงหรอก ได้ กูลูกเล
ไม่โอ้กูมันติดชีพเว้ย
เดี๋ยวมาอ้างชูชีพหน่อย ลงคอหมดแล้ว กระตุกกระตุกหนึ่ง มึงอย่าเพิ่งนวดนะเดี๋ยวไม่เริ่มนะ ไป แสบคอแสบจมูกมาก และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบาย
อย่ากดโกรธแล้วกันคลิปนี้ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้รู้ไหมอะไรสนุกสุดเชือกที่ล้างไปในง่ามตูด เรามาร้องเพลงกันดีกว่าทุกคนเช่นเพลง โอ้ยเรือมาแล้ว อ้าวอดร้องเพลงเลย มาแม็ก ที่ไม่เก่งอยู่คนเดียวแบบที่ผ่านมาแม็กแบกทีมาเยอะนะคะวันนี้พี่เขาเลยแบกแม็กนะคะโอ้ยโอ้ยไม่ได้หรอกไม่ได้เดี๋ยวความกันหมดโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าเดินอย่าเดินอย่าคว้างนะ อย่าคว้างนะแม็กไม่ได้นะอย่าคว้างนะ ชิวๆแบบดูลมชมไม้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่จับยังไงพี่ต้องจับทำไม เอามือแล้วมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตัว เหมือนเล่นกันนี้เลยอ่ะมึงอะไรคาราโอเกะสมัยก่อนนะที่มันจะปล่อยงูไปอะไรเข้ามา ดูโอเกะอ่ะตอนนี้พยายามร้องเพลงเพื่อกลบความกลัวนะคะยังเป็นดอกไม้ของเธออยู่หรือเปล่า ยังไม่ได้ใจ ขอหนึ่งเพลงจากวงแคสค่ะคือ ไม่กูไม่อยู่กับมึง มึงกูเหมือนเป็นไบโพล่าเลยอะตอนเนี้ย มึง กูร้องไปด้วยพูดไปด้วยเราเลือกไปด้วยแล้วก็กินไปด้วย แล้วก็ด่ากูไปด้วย
แม่จะกึ่งกลางแล้วทุกคน
โอ้ตัดคลิปเนี้ยปล่อยไหลเลยนะไม่ต้องพิมพ์แล้วปล่อยให้กูพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ต้องเพลงไม่ต้องตัดต่อไปฟุตนี่ไปเลยไปฟุตนี่ไปคนมันโล ให้เขาเป็นโลกลัวเป็นเป้าไปอีกแล้วกูเป็นเด็กบ้าไป
มึงขำไม่สนุกอยู่คนเดียวอ่ะกูไม่สนุกเลยด้วย
ตอนนี้คือกลางทะเลมากๆโอ้โอ้โอ้คุณกิติค่ะตาโอ้โอ้
นี่จะอ้วกเหรอ
เราจะเข้าสู่ช่วงเงียบกันบ้างนะครับทุกคนโอ้
โอ้ my โอ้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 แกล้งวะเนี่ยมันก็คอเสียคอมาก
กูหุบปาก
มึงไม่รู้ไง
เอ้ยฉลามมีฉลามจริงเหรอไม่มีแล้วน้ำแค่นี้มีฉลามจริงเหรอวะมึงว่า
กูกลัวสุดแมงกะพรุนกูไม่กลัวฉลาม
แต่ฉลามอ่ะกูไม่กลัวหรอกกูกลัวกูไม่มีผัวมากกว่า ตอนนี้นะคะอยู่ในสถานการณ์ที่กระเทยช่วยผู้ชายอีกแล้วนะคะ
โอเค
เพื่อนเอาตัวขึ้นไป
โอเค
อ่ะเดี๋ยวมึงเอากล้องขึ้นมา มาบัง
มึงเข้าหลามสองคนมาด้วยเนี่ยพี่ชิวๆกว่าเดิมหน่อยนะ
ไปค่ะ ไปกันต่อ
ทำไมว่ากูลงอยู่ในน้ำแล้วกูได้รู้สึกพักวะ เออมันหายเหนื่อยพอลงไปในน้ำอ่ะ
เขาเร่งแล้วเขาเร่งแล้ว ตอนนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงบานาน่าโบ๊ทน่ารักแสงใส
เปิดรายการบ่อยมากไอ้บาส
สำหรับวันนี้นะคะน้องพันและน้องแม็กนะ อะไรขณะนี้นะคะน้องพันกับน้องแม็กนะคะเดินทางไปที่เกาะล้านนะคะโดยนั่งบานาน่าโบ๊ทไปนะคะและตอนนี้นะคะเราเดินทางกันได้ครึ่งทางแล้วนะคะโดยประมาณ7 กิโลเมตรนะคะจากทั้งหมด15 กิโลเมตรนะคะมาดูกันนะคะว่า
โอ้ยเราเห็นฝั่งแล้วเราเห็นฝั่งแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เบาของเขาเหรอเนาะ ทางเรานะคะได้แจ้งทางคนขับเจ็ตสกีนะคะว่าให้เบานะคะตอนนี้เขาไม่รู้จักคำว่าเบาเลยนะคะ
เป็นรายงานผู้ชายบ้างเลยว่าเป็น
โอ้ยไปเลยเขาได้รับการสู่ช่วงไอ้กระดอยลอย ตอนนี้นะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Banana Boat สุดแท้ไปกันเลยเฮ้ย Banana Boat แบบคน cool ๆไป จบรายการค่ะ ต่อมานะคะเราเข้าสู่รายการโอ้ไทยมาทัวร์นาเมนต์ไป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 น้องเบาลูกพ่อไปไปโบโบไปไปโบไปไปโบไม่มีเสียงแล้ว โอ้โอ้และตอนนี้เขาซิกแซกอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมเขาซิกแซกอีกแล้วนะคะโอ้โอ้โอ้ มือเขาพาเราไปโต้คลื่นเขาพาเราไปโต้คลื่นที่สปีดโบ๊ท ได้หรือเปล่า ทุกคนขา ดิฉันขอฟ้องค่ะ ดิฉันขอร้องเรียนค่ะอีกล้องบนเรือค่ะมันบอกว่ามันจะถ่ายดิฉันค่ะเมื่อกี้ดิฉันสะเทินน้ำสะเทินบกมันไม่หันกล้องมาเลยค่ะ พี่ค่ะขอเป็นการชมวิวได้ไหมคะ ถือว่าหนูขอร้อง บนโลกใบนี้ มีคนขับ banana boat คนไหนเชื่อฟังเราบ้างอ่ะไม่เคยเลยไม่เคยเลยขอร้องสมาคม banana boat ให้ฟังคนนั่งบ้างฉันบอกให้เบาเขาไม่เคยเบา ฉันบอกให้เขาว่าวิ่งแบบชะลอเขาไม่เคยชะลอ ฉันบอกดูวิวเขาก็ไม่เคยสนใจเขาไม่ดูวิวตอนนี้เขามาไม่ช่วย เราลองนั่งนิ่งดู เขาก็ไม่สนใจเราอยู่ดีต่อให้เราจะนิ่งเหมือนใกล้จะตาย
ตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือสปอนเซอร์หรือ M150 ตอนเนี้ย
เข้าไหมคะสปอนเซอร์เข้าไหมคะ M150 เข้าหรือไม่เข้าเข้าหรือไม่เข้าไม่เข้า นี่เราถึงแล้วเกาะล้านแต่ว่าเขาพาเราไปไหนไม่รู้ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย
ไอ้พัดหายไอ้พัดหายไปไหนวะไอ้พัด ไอ้พัดอยู่ไหนวะไอ้พัด ไอ้พัดอยู่ไหนมันล่วงตัวที่โค้ง
เราด้วยนะเราปล่อยมือเหมือนกัน ตอนนี้กล้อง record ไป58นาทีแล้วรู้ไหมว่าเราอยู่ในน้ำชั่วโมงนึงแล้วไม่มีแรงขึ้นอ่ะขาขึ้นไม่ไหวกูร่วงเองมันข้างหลังมันเหวี่ยงมากอ่ะ
ตะกี้มึงแกล้งหรือล่วงเอง เวลาล่วง ตีลังกาเลยวะ
มัน
ข้างหลังไม่มี
เอาข้างหลังมันเหวี่ยงมากเลยอ่ะคุณพี่หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคนขับ banana boat เคยเชื่อฟังคนนั่งบ้างหรือเปล่าหนูขึ้นคันไหนเขาไม่เคยเชื่อฟังหนูเลยบอกให้เบาก็ไม่เบาบอกให้ชิวก็ไม่ชิวบอกให้พอก็ไม่พอ
เขาเก่งมากเลยทุกคนเขาไอ้บังไก่พัดเขามันขึ้นไอ้นี่ก็ได้ผมขึ้นไม่ได้เลยไม่รู้ทำไมซูชิผมติดพุงหรือเปล่าไม่รู้ครับผมขอนั่งสปีดโบ๊ทคนเดียวได้ป่ะคุณบังคุณพัดไอ้นั่ง
มึงพูดแล้วนะ
banana คนเดียวได้ป่ะ
มึงพูดแล้วนะ
กูพูดเล่น ผมจะแกล้งไอ้พวกนี้นะเดี๋ยวผมจะนั่งอันนี้ไปยาวๆแล้วผมจะไม่ขึ้น banana boat เนี่ยเพราะมันจะใกล้จะถึงละ bye bye พี่ขอแรงๆแรงที่สุดในชีวิตขอแรงๆ
ทำไมแม็กได้นั่งเจ็ตสกี โดดแบบนี้สิ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ยเพื่อนตกน้ำกูต้องลงไปช่วยก่อนเพื่อนตกน้ำเพื่อนตกน้ำ
แล้วคือเกาะล้านแล้วข้างล่างเราจะคือเกาะล้านแล้ว
พี่พัดไปไหนอะ
ไปไหนมึงจะไปไหนกูไม่กลับไปแล้ว คือตอนนี้จะบอกเลยว่าน้ำทะเลใสมากเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลยคือตอนนี้ใครมีโอกาสได้มาแบบทะเลเมืองไทยในช่วงนี้รีบมากันเลยนะดูทุกคนดูน้ำทะเลดิ ใสแบบ ใสมากใช่ซีรีส์เกาหลีเดินนี่เลย
See, never go my way.
กางเกงไม่มีกางเกงไปแล้ว ตอนนี้นะคะเราถึงกันที่หาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเรา
หาดใหญ่อะไรวะ
นั่งเครื่องมา1 ชั่วโมง
เอาสิมึงพูดสิ
แม็ก ตลอด1 ชั่วโมงของการ record อ่ะกูพูดไม่หยุดเลย
มึงเก่งมากวันนี้กูคือเหมือนมึงแบกทีมวันเนี้ยโอ้ยน้ำมะพร้าวเย็นสดชื่นมากมึง
แล้วเห็นหน้ามึงไหมกูถามหน่อยในกล้องอ่ะดูหน้าตัวเอง คือเมื่อกี้ตอนกูขึ้นมากูมาถามพี่แถวๆนี้
แป๊บนึงกูขอได้ไหมถามมันดิมันเหยียบตีนกูทำไมมึงถามมันดิ มันเหยียบตีนกูทำไม
กูถามพี่คนแถวนี้ว่าเคยมีใครทำอะไรแบบนี้ไหมไม่เคยครับใครมาหลอกกูว่ามีคนเคยทำ
เห็นปะ
ฝรั่งเคยทำ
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 ทำที่ไทย
แล้วก็นี่
เอากล้องหลักไปไหนอะ
อ้าว
กล้องหลักอะ
มันก็ต้อง
ไปนู้นมันต้องตรงกลาง
ตรงหรือเปล่า
มันมุมเดียวกับอันนี้มึงมันมุมเดียวกับอันนี้มันมุมเดียวกับ่อันนี้
มานี โอ ย้แล้วมีสองมุมซ้ำทำไมล่ะเป็นไงบ้างพวกมึงเข้าสาระละ
กูสนุก เอาจริงๆคือกูสนุกมากเหนื่อยก็เหนื่อยแต่สนุกก็คือสนุกถ้าให้นั่งใหม่ก็เอานะแต่ไม่ใช่วันนี้ วันอื่นอยากนั่งไอ้ที่โซฟาที่เป็นโซฟาแล้วนั่งเลย
อ่ะ คือกูจะเล่าให้ฟังคือจริงๆวันนี้ที่กูกลัว
มึงเล่าสิกูก็ตั้งใจว่าห้องเองออกอะไรวะ
คือตอนแรกวันนั้นกูกลัวมากแต่ว่ากูพยายามข่มความกลัวของกูไว้จริงแล้วว่ากูไม่อยากทำเลยอันเนี้ยแต่ว่ากูก็ต้องก้าวข้ามครั้งหนึ่งในชีวิตกู
แต่ว่ามึงเคยมีประสบการณ์
กูไปที่ชะอำ
อืม
คลื่นแรงแบบซัดท่วมหัวอย่างนี้เลย
อืมอืม
แล้วกูก็ไปกับน้องที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อืม
น้องผู้หญิงคนหนึ่งน้องผู้ชายคนหนึ่งกูก็คือเป็นพี่โตสุด
อืมไม่ได้เลย
ก็นั่งอีโซฟาที่มึงบอกนั่งว้าวว้าวสนุกมากสนุกมากว้าวคลื่นอันนี้มันไม่ล้มแต่มันจะโต้คลื่นใช่ไหม
เออ อืม อืมอืมอืม
ปื้อเขาก็จอดกลางทะเลแล้วเขาก็พูดว่าอยากเล่น banana boat ต่อไหมกูบอกว่าเล่นเพราะเราเป็นพี่คนโตไงเขาก็บอกว่างั้นลงลอยคอตรงนี้เลยเดี๋ยวเขาจะขับกลับไปเอา
เออ เออ
banana boat มากูด้วยความเป็นพี่กูก็ซุ่มลงไปเลย
เออ
แล้วกูบอกมึงแล้วกูว่ายน้ำไม่แข็งใช่ไหมคลื่นก็ซัดหัวกูซัดหัวกูมึงรู้ไหมว่า
เออ ออน
น้องสองคนอะกระโดดลงมาช่วยกู
<laughs> อ๋อพี่คนโต ดีดี
แล้ววันนี้จริงๆแล้วกูกลัวมากแต่ว่าพอเห็นคลื่นปุ๊บกูสบายใจ
อ่า
เพราะมันไม่มีคลื่นสำหรับใครจะทำนะคะลองดูก็ลองทำลายสถิติพวกเราดูดิฉันขอท้าไปที่เสือร้องไห้
เออ
นะคะ
ผมขอท้า OKWEGO มึงได้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
กูไม่ถ่ายแล้ว กูไม่ถ่ายแล้ว
ไอ้มงเลยมึงคงลอย อังกินน้ำมะพร้าววะเราไม่ปิดว่าสงสารมันเถอะ
สุดท้ายที่จะฝากก็คือว่าช่วงเนี้ยทะเลคนกำลังน้อย อยากเที่ยวรีบมาเลย
แล้วผมจะบอกว่าถูกมากอาหารถูกมาก
ใช่เบาะก็ถูกคือตอนนี้ราคามันถูกลงกว่าปกติเยอะ
จริงๆบอก ลดหมดทุกอย่างค่าสปีดโบ๊ทก็ลด100,000มาตะเกียถูกมาก
เหลือแบบ120งงมากตอนนี้คือเหมือนสติพวกเราหลุดกันไปแล้วนะคะ
ไปเราปิดเถอะสงสารอังด้วย
อังปิดรายการเลย
บายคัท
ฮะ
เอามือปิดด้วย
ปิดกล้องเองเลย
ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายขอบคุณที่ดูนะครับขอบคุณครับ
ดูให้ถึงล้านวิวไปเลยนะแชร์ให้ถึงแสนแชร์นะ
สมมติกดไลค์ถึงล้านเนี่ยเราจะทำอีกไหมเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไหม
ถ้ากดไลค์ถึง1 ล้านเราจะไปกดไลค์ล้านหนึ่งขอบคุณค่ะ
เยี่ยม ขอบคุณครับ